โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง บ้านปราสาท ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เดิมชื่อโรงเรียนบ้านระแงง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ เปิดสอนในระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ตั้งอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบหก ตารางวา ประกอบด้วยอาคารเรียน สี่ หลัง หอประชุมจำนวน สอง หลัง มีห้องที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามสิบ ห้อง จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปดสิบเจ็ด คน โดยมีนายหลักเขตมุ่งสันติ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางกาญจนาแป้นแก้ว นายวสันต์วังคหาส เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา แผนการเปิดเรียนในรูปแบบ on-site ของโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น สอง กลุ่ม ได้แก่ กลุ่ม A และกลุ่ม B เพื่อลดการแออัดของนักเรียนแต่ละห้องเรียน โดยสลับวันมาเรียน เช่น กลุ่ม A เรียนในรูปแบบ on-site ที่โรงเรียน กลุ่ม B เรียนในรูปแบบออนไลน์และ on-hand ที่บ้าน โดยมีมาตรการ DMHTT
วิถีชีวิตใหม่ ยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที มั่นใจ ปลอดภัยไร้โควิด D Distancing เว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม M Mask Wearing สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆ T Testing ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เฉพาะกลุ่มเสี่ยง T ไทยชนะ ร่วมมือใช้แอปไทยชนะ
โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมในการกำกับดูแล ตามมาตรการการป้องกันและแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบ on-site ได้อย่างปลอดภัย